สวัสดีค่ะ ดีใจที่เห็นเสื้อสีน้ำเงิน วิศวะอะไรกันไหนรายงานตัวกันหน่อย วิศวะเคมีค่ะ วิศวะ อุตสาหการ นี่มีใครมาจากวิชา investing planning บ้างเนี่ย ไม่มีเลย คือจริงๆแล้ววันนี้ตอนแรกที่นั่งฟังแล้วเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่า ตอน Gen 1เองเนี่ย ก็มีในเรื่องว่า รับลงชื่อเด็กที่จะมานั่งฟัง แล้วก็แอบกระซิบถามเพื่อนๆไปว่าอะไรนะ มาจากวิชาอะไรกัน บอกอ๋อเปล่าค่ะจากอุตสาหการ แล้วคือตั้งแต่จะมาฟังโปรแกรมเมื่อกี้ใช่ไหม ของครูนี่เป็นของแถมมันลงแล้ว ไม่เป็นไร ครูสามารถจบใน 15 นาทีเคลียร์ไหม หรือต้องไปเรียนหรือยังลูก ต้องไปเรียน เรียนกี่โมงคะ งั้นเราปิดจ็อบกันก่อนดีไหม เดี๋ยวครูถ่ายเซลฟี่นิดนึงก่อนว่าเราทำงานแล้วเราก็กลับกันเลย ไม่ดีนะคะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ใครที่ต้องเรียนก็เรียนแล้วกัน แต่ประเด็นคือก็คือถ้าใครยังอยู่ฟังได้ เดี๋ยวมีแจกนม เราเล่นเกมทายคำมาสัก 5-6 คำแล้วเดี๋ยวก็แจกนมแล้วกลับได้ดีไหม แล้วถ้าฟังแล้วไม่อยากฟังก็แยกย้ายลูก คือไม่ได้มีการบังคับเนาะ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย ตอนที่ท่านวิทยากรที่จาก K-Bank มาพูดเนี่ย ได้แบบเมื่อกี้นี่ก็ปลื้มปิ่มมากแล้ว ส่วนครูเองลูกกันเอง ครูเป็นวิศวะลาดกระบังรุ่น 35 ไม่อยากบอกรุ่นเลยอะ เพราะเรารุ่นอะไร อะไรนะ 50 60 ถ้าครูแต่งงานแล้วครูท้องเลยนี่ก็ลูกครูแล้วเนี่ยนะคะ ก็คิดว่าก็ไม่ต่างนะ พอมองมาบนเวทีก็แม่ดีๆนี่เองใช่ป่ะ ก็ฟังกันนิดนึงแล้วกัน ไม่ได้นานมาก เพราะว่าเข้าใจว่าจริงๆแล้วเราเป็นโปรแกรมที่ไม่เกี่ยวกับเมื่อกี้เลย ถูกไหมคะ แล้วมันก็ดูแตกต่าง แต่อย่างน้อยเนี่ย เราเองส่วนใหญ่ปีอะไรบ้างเนี่ย ขอยกมือหน่อย ปี4 ปี4 ปี3 ปี2 เยอะอยู่ ปี1 ไม่มี พวกเรามาเรียนเนี่ย เราก็อยากจะไปทำงานใช่ไหม อนาคต คราวนี้ตัวครูเองเนี่ย ก่อนจะมาเป็นผอ.ที่ศึกษาทั่วไปเนี่ย ครูก็อยู่ที่กิจการนักศึกษาที่คณะวิศวะมาก่อน งั้นจุดหนึ่งเนี่ย เอาเป็นว่าวันนี้เราเคล็ดลับดีๆ ในการที่จะให้เราไปทำงาน หรือไปสมัครฝึกงานได้ดีไหม เพราะบางคนบอกว่า เอ้ยอาจารย์จะไปสมัครงานไปฝึกงานเนี่ยมันสำคัญเลยเหรอเรื่องพวกนี้ ต้องบอกว่าเรื่องของ soft skill soft skill ไม่ใช่ soft power เนาะ คือเราเรื่องกัน soft skill ก็คือเรื่องของทักษะที่เป็นเรื่องที่มัน soft soft อะ ถ้าเป็นเรื่องของที่คณะที่เราเรียนเนี่ยเรียกว่า hard skill หรือ academic skill แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของ soft skill เนี่ยก็จะเป็นทักษะเช่นเรื่องของการสื่อสาร การทำงานเป็นทีม ถูกไหมคะ เรื่องของทำงานกับผู้อื่นได้ เป็นผู้นำหรืออื่นๆนะคะ ทักษะเหล่านี้หลายๆคนเรียนวิชา Gen 1 มาอาจจะรู้สึกว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Gen 1 รุ่นของเราเป็นรุ่นที่ยังไม่ได้มีการปรับปรุง Gen 1 ให้มันมาตอบสนอง Soft Skill มันอาจจะยังเห็นไม่ชัด แต่กับรุ่นน้องเราที่เป็นปี 1 ปีหน้าเป็นต้นไป ทุกวิชาของ Gen 1 ที่น้องจะเรียนจะต้องพัฒนา Soft Skill เหล่านี้ได้ แล้วครูเองในฐานะที่ไม่เรียกครูดีกว่าเรียกครูแล้วไกลเนาะพี่เองเนี่ยเขินเนาะเรียกพี่มองหน้าแล้วก็เรียกต่อไป พี่เองเนี่ยก่อนที่จะมาอยู่ตรงเนี้ยก็ดูกิจการนักศึกษามาก่อน ซึ่งต้องบอกว่าจากที่คุยกับบริษัท ระหว่างเด็กที่จบตรีกับจบโทเนี่ยบริษัทจะอยากรับเด็กจบอะไรมากกว่ากันคำตอบบริษัทตอบว่าจริงๆแค่ปริญญาตรีเนี่ยก็ทำงานได้แล้วนะอาจารย์ แต่ที่ต้องรับเด็กจบโทเนี่ยเพราะบางทีเด็กปริญญาตรีที่เมืองไทยเราเนี่ยยังมีความเป็นเด็กมากๆอ่ะคือยังไม่ได้แบบว่าลักษณะที่แบบทำงานได้ เพราะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราได้โจทย์มาก็คือว่า soft skill เหล่านี้เป็นตัวที่สถาบันต้องการจะให้เราพัฒนาเด็กๆนะคะ คราวนี้ soft skill เหล่านี้เนี่ยถ้าถามว่าแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับอัตลักษณ์สถาบันไหมนะคะ ต้องบอกว่าก่อนที่จะมาทำตรงนี้ด้วยความที่เราเป็นวิศวะเนาะเราก็จะถอยกลับให้นิดนึงได้ไหมคะ มันไม่กลับอะค่ะ โอเคนะคะ คืออันเนี้ยคือเป้าหมายของ Gen 1 ทุกวิชาที่ต้องพัฒนาได้ 11 soft skill อ่ะคราวนี้ถามคำถามแรกแจกขนมค่ะ มีพี่ๆ มี FC อยู่ข้างหลังแจกขนม ใครตอบได้บ้างว่าอัตลักษณ์สจลเด็กทุกคนที่จบไปสจลต้องมีอัตลักษณ์ว่าอะไรบ้าง ใบ้ให้ อืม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 กูจะรู้ไหมวะ รู้ไหม ซื่อสัตย์ใฝ่รู้สู้งานอายกมือเลยพี่แจกหนมหน่อย คนแรกนี่แจกไปทั้งถุงเลยไม่ต้องแกะเลย ไปแบ่งกันดีไหมที่กลับไปได้หนมแล้วเนี่ยค่ะ น้องขวดเขียวเนี่ยแจกเลยลูกเอาไปทั้งห่อเลยเห็นไหมดีไหมครูสายเปย์เนาะคนถัดไปจะไม่มีแบบนี้แล้วลูกช่วยกันหากินหน่อยเนาะ ซื่อสัตย์ใฝ่รู้สู้งาน แล้วถ้าเรามองนิดนึงนะ เราจะเห็นว่า soft skill เนี่ยในข้อที่ 5 อาจจะต้องสแกนมองไกลนิดนึงนะลูก มีคำว่าซื่อสัตย์เห็นไหม integrity ซื่อสัตย์ใฝ่รู้ก็คือ active learning หรือ learning strategy ก็คือต้องสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ สู้งานก็คือ resilience ก็คือต้องมีความอดทนนะถึงสู้งานจริงป่ะ เคยได้ยินไหมว่าอัตลักษณ์สจลคืออึดถึกทน ไม่เคยเลยเหรอคะ มันเป็นตั้งแต่สมัยพี่แล้วเนาะ เพราะนั้นนี่แหละทำไมมันจึงมาเป็นเราได้ทุกวันนี้ เพราะเราซื่อสัตย์ใฝ่รู้และสู้งาน ไออัตลักษณ์ตรงนั้นน่ะมันถูกเอามาใส่เอาไว้อยู่ใน 3 ข้อที่อยู่ภายใน 11 ข้อนี้ คราวนี้ตรงนี้นะ ถ้าใครรู้สึกว่าฟังแล้วจะรีบไปแล้ว อยากได้ขนมแจกนะคะ ที่บูธเจนเอ็ดอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เดินไปค่ะ ไปสแกนนิดนึงเล่นอะไรนิดนึงก็ได้ขนมแจกกันนะลูก งั้นตรงนี้ถ้าเกิดจะไม่ได้ขนมแจกไม่พอใจเดี๋ยวไปเอาขนมตรงนู้นได้ดีไหมคะ ตามนั้น อันนี้เรามาดูนิดนึงว่า soft skill นอกจากเรื่องของอัตลักษณ์ของเราที่จะมีแล้วเนี่ย พอเราจะไปทำงานเนี่ยเราต้องมีอะไรบ้าง requirement ที่บริษัทต้องการเลยนะ ก็คือ เด็กต้องคิดเป็น เอ้าเกียรตินิยม 3.5 คิดไม่เป็นเหรออาจารย์ แบบอันนี้ดูถูกไหม คือไม่ได้ดูถูก แต่คำว่าคิดเป็นมันไม่ได้หมายความว่ารู้ในวิชาการที่เรารู้ แต่คำว่าคิดเป็นไม่ว่าจะเป็นคิดเชิงสร้างสรรค์ คิดวิเคราะห์ หรือว่าคิดเชิงซับซ้อนที่มันเป็นระบบ ซึ่งพวกนี้วิศวะจะค่อนข้างได้อยู่แล้ว เพราะเราเริ่มต้นเรียนจากโจทย์ assumption แล้วก็ solution จริงป่ะ แต่ถ้าเราไปมีแฟนแล้วไปมีเพื่อนที่อยู่คณะอื่น เราอาจจะรู้สึกว่าทำไมเขาคิดไม่เหมือนเรา เพราะว่าสิ่งที่วิศวะสอนมันถูกสอนให้คิดแบบ logic อยู่แล้ว แต่คำถามคือแล้ว soft skill อื่นล่ะ เรามีไหม เช่น ข้อที่ 4 สามารถบริหารความสัมพันธ์กับผู้อื่นได้ อนาคตไปทำงานโรงงานต้องเจอคนที่อายุมากกว่าเรามากๆ แต่จบแค่ปวช ปวส และเราต้องเป็นหัวหน้างานเขา เขาจะต้องมีประสบการณ์ทำงานเป็น 20 ปีประมาณรุ่นพ่อเราแล้ว แต่เราต้องไปสั่งงานเขาจะทำอย่างไร หรืออนาคตเมื่อโตไปเป็นหัวหน้างานใช่ไหมคะ แล้วจะต้องมีลูกน้องที่เป็นเด็กจบใหม่ที่อายุรุ่นต่างกันจะทำงานกับเขาได้ นั่นคือความสัมพันธ์กับผู้อื่น หรือพอเป็นผู้นำมากขึ้น อาจต้องมีภาวะเป็นผู้นำเป็น leadership มีทักษะการสื่อสาร communication หรือถ้าเราอยากจะไปเป็นนักผู้ประกอบการในอนาคต ก็อาจจะมีเรื่องของเป็นการลงทุนหรือดิจิตอลต่างๆ เหล่านี้คือ soft skill ที่ Gen 8 จะพัฒนาให้เราเล่นเกมกันดีกว่านิดนึงเนาะจบเกมแล้วเราเลิกกันเลยดีไหมคะ แต่ถ้าอยากจะรู้ต่อเดี๋ยวเรามาฟังต่อเนาะเราเอาตายแล้วดันเฉลย เดี๋ยวทำไมเรายังไม่กดแล้วมันไปแล้วล่ะ อ๋ออาจารย์กดไม่ได้ใช่ป่ะ โอเค เกมทายคำค่ะ เดี๋ยวใครทายถูกเราแจกขนมแล้วรีบยกมือเลยนะ3คำ3พยางค์ ถ้าเป็นสมัยก่อนตอนครูวัยรุ่นก็เรียกว่ามาตามนัด เกิดไม่ทันละสิ เพราะเราต้องดาวินชีโค้ด เร็ว เด็กผู้หญิงทำอะไรยกมือ คิดวิเคราะห์ถูกต้องค่ะแจกเลยค่ะ ให้2ห่อก่อนตอนแรกเป็นโปรโมชั่น แจกหมดถุงไม่ได้นะลูกเดี๋ยวไม่เหลือพอแจก ให้ไป2ห่อพอ คิดเข็มวินาที แล้วว่าเคาะคิดวิเคราะห์ หรือ analytical thinking ก็ต้องรู้จักคิดวิเคราะห์ได้อ้าวลองถัดมาอันนี้เฉลยถูกต้องนะคะ เอาเกมถัดมาดูซิว่าเอาตายแล้ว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 อย่ากดให้ผอ.ดิเฉลยหรือจะกดให้ เรากดเอง โอเคนะคะแต่กดแล้วมันไม่ไปอ่ะรีโมทหันหมดป่ะหยุดนะหยุด stop อย่าเฉลย อ้าวเร็วเด็กๆมาก คนแรกเด็กคนเดิมเลย คิด ฮะ คิดอะไรนะ ยกมือดิยกมือเราไม่ได้ใครจะตอบคนเดิมไม่ให้ตอบแล้วหัวประมือกับเพื่อนให้เพื่อนตอบแทนเร็ว คิดสร้างสรรค์ถูกต้องค่ะเอาเร็วแจกเร็วแจกเร็วเดี๋ยวฝั่งนี้ต้องไม่ให้ตอบบ้างให้ฝั่งนี้ตอบบ้างดีไหมคิดเห็นไหมแล้วเขากำลังก่อสร้างอยู่ใช่ป่ะแล้วก็สวรรค์ไม่เอาวอแหวนก็คือคิดสร้างสรรค์หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า creative thinking วิศวะเราอาจจะมีน้อยเพราะเราทำอะไรก็ตามเขาทำเป็นกล่องทำเป็นเหลี่ยมใช่ป่ะแต่ว่าคือถ้าเป็นถาปัดเขาอาจจะมีความคิดสร้างสรรค์เยอะงั้นอันนี้ก็เป็นทักษะที่เราจะพัฒนาได้นะคะถูกต้องนะคะคิดสร้างสรรค์ ถัดมาเร็วเหลือกันไม่กี่ข้อแล้วยากขึ้นเรื่อยๆ2พยางค์ ต้องคิดสร้างสรรค์มากนั่นจะคิดออกเนี่ย ติ๊กตัก อดทนโอ้โห คือเขาไม่ยกมือแต่เราให้เขาเราได้ยินเสียงเขานะคะงั้นใครไม่ยกมือต่อต้องได้ยินเสียงดังๆนะจะได้ให้ขนมนะเร็วอดทนอ๋อง่ายเนาะออ่างดอเด็กทอทหารนอหนูแปลว่าอดทนมีไหมลูกลาดกระบัง เรามีแน่นอนอยู่แล้วเพราะเราถึกนะคะ ลองคำถัดมาสิเฮ้ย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 3พยางค์ ใบให้ต้องเป็นดาวินชีโค้ดหน่อยแปลอังกฤษหน่อยลูก ซื่อสัตย์ และจริงๆมันมาจากคำว่าอะไร honesty แปลว่าความอ๋อจริงๆแล้วเรารู้แค่เราแปลไม่ออกถูกไหมลูกโอเคอ่ะให้ขนมเนาะเฮ้ยฝั่งนี้เขาได้ไปแจกเยอะแล้วนะเนี่ยฝั่งนี้สู้ๆนะฝั่งนี้สู้ๆนะ เดี๋ยวอีกอันนึงยากละอีกอันนึงยากละแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งเฉลยนะ ยากจริง ยากจริง ยากกว่าตะกี้อีก มี3พยางค์ ทำเองยังนึกไม่ออกเลยแปลว่าอะไรเนี่ย นั่นน่ะดิสองคนนี้เราทันเรียนไหมเด็กสองคนเนี้ย ตอนเด็กๆเคยเรียนป่ะหนังสืออ่านหนังสือภาษาไทยตอนประถมอ่ะ เฮ้ยมานีมานะชูใจคุณเกิดทันรุ่นนั้นด้วยเหรอ ในรุ่นครูนะมานีมานะชูใจเนี่ยน่าจะเป็นใครมากกว่า แก้วกับก้าไงเกิดทันป่ะลูก หรือเป็นกินไข่ต้มตอนนี้ไม่ใช่นะแก้วกับก้านะอุตส่าห์ใบ้ให้แล้วนะมา คนกลางเนี่ย ปันปัน เอาเหรอปันปันมีบอกปันปันมีกระซิบมาด้วย อะอะไรนะเกือบถูกเราได้ยินแล้วเดี๋ยวขอฝั่งนี้ก่อนได้ป่ะฝั่งนั้นได้ไปเยอะละฝั่งนี้เร็วคิดหน่อยลูก กล้า ปัน แห แก้ปัญหาโอ้โหให้3คนนั้นหน่อยเร็วเร็วเขายังไม่ได้ขนมเลยเร็วเร็วเร็ว นะคะเห็นไหม เราต้องมี soft skill เราเรียนวิศวะมาจบไปได้กว.ตอบได้ป่ะไม่ได้ นี่แหละถึงบอกว่า soft skill จึงจำเป็น แล้วพอเดนแบบแค่อีตอบเนี่ยได้มันจะได้ soft skill ได้ยังไงมันไม่ใช่หรอกเพราะว่าเมื่อกี้แค่เป็นน้ำจิ้มให้แบบอยู่กับครูก่อนเดี๋ยวฟังครูให้จบก่อนติดสินบนกันไว้แล้วนะคะเราจะจบอีก10นาทีจบว่าแล้วเราจะพัฒนา soft skill เนี่ย อนาคต เราจะทำอาชีพอะไรแล้วจะพัฒนา soft skill ยังไงให้ได้กับตรงกับอาชีพเราเพราะนั้นเองเนี่ยลาดกระบังเองเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่า Gen 1เนี่ยมันเป็นวิชาที่เป็นนอกเหนือจากวิชาที่เรียนแล้วจะพัฒนา soft skill ให้พวกเราซึ่งปัญหาคือเราจะเลือกเรียนวิชา Gen 1ได้ยังไง เราเป็นวิศวะหมดเลยอ่ะไหนถามวิศวะก่อน ถ้าจะให้ไปจีบสาวในสถาบันจีบสาวคณะอะไรดีคะ อะไรดี
บริหารบัญชีมั้ง
บริหารจีบหนุ่มคณะอะไรดีคะ ในสถาบันเรามีคณะอะไรนอกจากวิศวะ เรารู้จักคณะอื่นบ้างไหม แกะขนมกินได้นะแกะขนมกินได้ครูไม่ว่า อ๋อจะไปจีบหนุ่มแพทย์ฝั่งนี้บ้างดีกว่าจะไปจีบสาวคณะอะไรดีจ๊ะ จีบลูกสาวคุณ
บริหาร
อ๋อทำไมเราไม่ import กันเองบ้างอะลูกสาวๆวิศวะเขาสวยเยอะแยะใช่ป่ะคือต้องบอกงี้พอ Gen 1อะต้องออกแบบรายวิชาให้กับทั้งสถาบันปัญหาคือสถาบันเราอะมีทั้งวิชาถาปัตย์ใช่ไหมแล้วก็เกษตรแล้วก็มีคณะต่างๆมากมายวิศวะงั้นการจะออกแบบ Gen 1ให้มันตรงกับพวกเราเนี่ยมันค่อนข้างยากนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราเคยมีใครเคยเห็นตัวอักษร4ตัวนี้บ้างไหม มีคำว่า The Cash Flow Quadrant เคยเห็นปะถ้าเป็นคนอ่านหนังสือทางการเงินน่ะจะเคยได้ยินชื่อคนเขียนหนังสือเล่มนี้ว่าโรเบิร์ตคิโยซากิ import หนุ่มญี่ปุ่นแล้วนะ มันหนังสือภาษาไทยว่าเงินสี่ด้าน พ่อรวยสอนลูกอยากรวยปะ ไม่อยาก มีวิธีหนึ่งรวยเร็วเลยค่ะหาเมียรวย นะคะบอกยากแล้วหนูว่าหนูทำให้หนูรวยเองดีกว่าค่ะพอผมเดี๋ยวผมไม่ต้องเดี๋ยวผมทำผมรวยเองเขาบอกว่าอาชีพในโลกนี้มันจะมีอยู่ประมาณ4อาชีพนะคะซึ่งแบบแรกคือที่นักศึกษาจบไปแล้วจะไปเป็นลูกจ้างก็คือ employee หรือบางคนจบไปแล้วทำงานเก็บเงินระดับหนึ่งอาจจะมี passion อยากเปิดร้านกาแฟอยากเปิดร้านหนังสืออยากทำทัวร์อยากเปิด B&B หรืออะไรก็ตามต้องมีเงินทุนแล้วก็เลยไปเปิดธุรกิจส่วนตัวเล็กๆที่เป็น self employed ที่ตัวเองอ่ะเอาตัวเองเข้าไปจ้างตัวเองดูบริหารระบบ แล้วก็ได้เงิน ไปเป็นลูกจ้างเขา หรือจ้างตัวเองทำงานเป็นฟรีแลนซ์ไม่ต้องเป็นลูกจ้างใครก็ได้เงินเหมือนกัน หรืออีกแบบหนึ่งพอทำฟรีแลนซ์มาสักพักหนึ่งเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าต้องขยายกิจการและก็เลยทำกิจการให้ใหญ่ขึ้นก็เลยกลายเป็น business ก็คือเป็น business owner เริ่มมีลูกน้องมากมาย แล้วสุดท้ายบางคนก็ไม่ชอบทำงานกับคน ชอบอยู่หน้าคอม ชอบอยู่ในห้องนอน ก็เลยเล่นหุ้นแล้วกัน ก็เป็น investor เขาก็เลยบอกว่าอาชีพในโลกนี้มันแบ่งได้แค่4แบบนี้ งั้นเมื่อกี้ใครจะจีบหนุ่มแพทย์นะ แพทย์เองก็มีได้4อาชีพเลยนะ จบไปเป็นแพทย์ ไปอยู่โรงพยาบาล รับเงินเดือน ก็เป็น employee แป๊บหนึ่งตอนเย็นมาเปิดคลินิก จริงไหม รับตรวจคนไข้ ก็จ้างตัวเองไปนั่งตรวจคนไข้ ได้เงินเหมือนกัน ก็เป็น self employ เปิดมาแป๊บหนึ่งคนไข้เยอะตรวจคนเองไม่ไหว ก็เริ่มเปิดสาขา2 สาขา3 แล้วก็รับพวกเล่นรุ่นน้องแพทย์มารับจ้าง อยู่เป็นคุณเป็นหมอในคลินิก ก็เริ่มเป็นเจ้าของธุรกิจแล้ว หรือแพทย์ก็เล่นคริปโตเมื่อกี้ใช่ไหมที่ติดดอยอะทั้งหลายใช่ไหมหรือไม่ก็อะไรนะคะ ขึ้นเขียงหมูอะไรก็ตามพวกนั้นนะเนาะมันก็ต้องบอกว่า ก็เป็นได้ทั้ง4ด้านเลย วิศวะเป็น4ด้านได้ไหมครับ ได้ใช่ป่ะ ทุกวันนี้บอกผมก็เป็นครับ เพราะผมเป็น employee จ้างพ่อแม่จ้างผมเรียน แล้วผมก็เล่นหุ้นด้วยครับ อาจารย์ผมเป็นไอครับ แล้วผมก็ไปลงทุนกับอะไรนะครับ เล่นพนันบอลครับ ผมก็ลงเปิดโต๊ะบอลครับอาจารย์ อะไรก็ว่าไปอ่ะเริ่มเข้าใจเห็นป่ะว่าเรามีได้4อาชีพ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกนะว่ากว่าจะมาเป็นแบบนี้ Gen 1น่ะไปทำแบบสำรวจแล้วก็ถามกับผู้ทรงคุณวุฒิที่อยู่ในสายอาชีพนั้นจริงๆ ทำบริษัทจริงๆ ทำ SME จริงๆ แล้วก็ได้ข้อสรุปว่าคนที่มาตอบให้เราเนี่ยนะคะ ก็มีฐานเงินเดือนกว้างมากตั้งแต่แบบยังไม่ถึง 30,000 จนถึงเกินกว่า 150,000 แล้วก็มีอายุหลากหลายมากเลยของกลุ่มคนที่มาตอบให้ สรุปก็คือ อี soft skill ทั้งหมด 11 ข้อเนี่ยนะ เราพบว่า ทุกคนตอบเลยว่า 11 ข้อสำคัญหมดเลย บอกเฮ้ยถ้าอย่างนั้นมันออกแบบไม่ได้ว่าเด็กจะเป็นอาชีพนี้เขาควรจะพัฒนา soft skill อะไร มันก็เลยทำสถิติทำข้อมูลมาแล้วก็ค้นพบว่าในแต่ละกลุ่มอาชีพเนี่ยมี soft skill ที่ต้องการเด่นๆเนี่ยแตกต่างกัน ซึ่งก็เลยสรุปได้ว่าถ้าสมมุติว่าเป็น employee เนี่ยเด่นๆเลยที่อยากได้คืออยากให้ทำงานคนอื่นเป็น อยากให้สื่อสารได้ แล้วก็อยากให้มีความอดทน แต่อย่างอื่นก็จำเป็นเหมือนกันหมดนะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไปเป็น self employ นะคะ ไปเป็นเปิดธุรกิจของตัวเองนะคะ ก็บอกว่าอยากจะได้ตัวที่เป็น มีความ creative ละ เพราะว่าต้องคิดอะไรออกมาเสนอลูกค้าได้ ต้องมีความอดทน เพราะบางทีไปเจอลูกค้าปฏิเสธ แล้วก็ต้องสามารถสื่อสารได้เนี่ยมันชัดเจน งั้นสื่อสารจะค่อนข้างสำคัญ แต่เรามาดูนะ แต่พอเป็นเจ้าของธุรกิจปุ๊บ จะเห็นว่าพอคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยชัดเจนมากว่าเทลงไปที่ความเป็นผู้นำสื่อสารได้ และต้องมีทักษะของการเป็นผู้ประกอบการ ใครบอกโอ้โหงี้ผมสื่อสารไม่เป็นน่ะแล้วผมจะทำอาชีพอะไรได้เด็กๆจ๊ะสื่อสารไม่เป็นสถิติออกมาแล้วค่ะก็ดีคือคุณจงไปเป็น investor ค่ะเพราะ investor เนี่ยเขาต้องการแค่อยู่กับตัวเองคนเดียวก็พอมีแค่ความเป็นสจลนี่แหละซื่อสัตย์ใฝ่รู้สู้งานค่ะเป็น investor ได้นะเพราะฉะนั้นเหล่านี้มันเป็นสถิติที่ทำให้เรารู้ว่าเราจะเลือกเรียนวิชาไงคราวนี้พอ Gen 1 เองตอนนี้ใครยังไม่ได้เข้าไปดูนะลองไปดูหน้าเว็บ Gen 1 นะคะเราทำออกมาสวยงามสามารถใส่ชื่อวิชา search เข้าไปได้ใส่ keyword เข้าไปได้เช่นจะเรียนวิชาลงทุนเรามีวิชาใหม่อาจารย์ว่าพวกเราต้องชอบมากวิชาชื่อว่าเรื่องเล่า เล่าแบบสระเอหอหีบลอลิงไม่โทนอหนูดีไหมเรื่องเล่า เราจะเรียนว่าเราจะผสม mix ยังไงให้อร่อยทำธุรกิจอย่างนี้ได้ยังไงมีวิชาคอกาแฟไฮโซไหม อย่างเงี้ยลองไป search ดูนะคะแล้วแต่ละวิชาเนี่ยอาจารย์เขาก็ออกแบบให้เราว่าวิชาไหนบ้างที่ตอบโจทย์อาชีพกลุ่มไหนวิชาไหนบ้างที่พัฒนา soft skill อะไรเราก็ไป search แล้วพอเรา search เสร็จแล้วเนี่ยนะพอเรากดเข้าไปรายวิชามันก็จะมีรายละเอียดของวิชาว่าวิชานั้นเรียนอะไรรวมถึงตอนนี้ทำระบบไว้แล้วว่าวิชานั้น course syllabus คืออะไร เลือกก่อนเรียนได้เลยแล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บสมมติจะลงทะเบียนใช่ไหมไปเรียงชื่อวิชาไว้แล้วแต่ไม่มั่นใจว่าแล้วชื่อวิชานี้อาจารย์ที่จะไปเรียนเนี่ยหน้าตาเป็นไงนี่จ้าทำระบบ ใส่ชื่อหน้าอาจารย์เจนเอ็ดมาให้เลย search เข้าไปเลยว่าอาจารย์ที่จะไปเรียนหน้าตาเป็นยังไง จบอะไรมามีทักษะอะไรที่ เหมือนกับแตกต่างบ้างนะคะที่เด่นๆคือมันกดแล้วมัน delay หน่อยเนาะอ่ะโอเคอย่างเงี้ยเป็นต้นเราก็จะเห็นข้อมูลโปรไฟล์อาจารย์งั้นตอนนี้ไม่ต้องไปรีวิวกันในกลุ่ม Facebook แล้วลูกที่ไปรีวิววิชาไหนดีเนาะก็มาดูตรงนี้ได้นี่คือสิ่งที่นี่แหละพี่ไปเริ่มต้นทำให้โดยพี่ที่ Gen 1น่ารักน่ารักเนี่ยเป็นคนช่วยกันทำให้นะคะอ่ะคราวนี้ Soft Skill เขาพัฒนาแล้วเนี่ยตอนนี้วิชา Gen 1ทั้งหมดนะต้องบอกเลยว่าแต่เดิมอ่ะเราเคยได้ทรานสคริปต์แบบซ้ายมือใช่ป่ะ แล้วบางทีตรงนี้เกรดมันก็แบบว่าเผอิญตอนปีหนึ่งเล่นเยอะไปหน่อยไงเกรดเฉลี่ยก็กระจิตริดจ้อยล่อยแบบไม่ค่อยสวยใช่ป่ะตอนนี้เราทำทรานสคริปต์แบบใหม่นะเป็นทรานสคริปต์ soft skill ซึ่งเป็น radar chart ว่า skill 11 ด้านเมื่อตะกี้เนี้ยเรามี skill ด้านไหนเด่น แต่รุ่นเราอาจจะไม่ทันนะอยากได้ไหม อยากได้ป่ะเอ็นทานใหม่ลูกเข้ามาปีหนึ่งปีหน้าได้เลยดีไหมอย่าเลยกันนั้นเราส่งน้องมาเรียนแทนแล้วกันเนาะ ซึ่ง soft skill ตรงนี้ถามว่าแล้วไอ้หน้าตา radar chart ตรงนี้อ่ะใครตอบครูได้บ้าง แสดงว่าคนที่อยู่ทางขวามือเนี่ย เป็นคนที่มีทักษะอะไรเด่นบ้างยกมือเร็วแจกขนมต่อ ดูออกไหม radar chart วิศวะต้องมองออกดิ อ๋อตัวมันเล็กไปหรือแปลไม่ออกปัญหาคือแปลไม่ออกค่ะ ตัวไหนที่มัน skill ชัดสุด อ่ะคนเดิมก็ได้ยกมือเขาเป็นแฟนคลับครู FC ช่วยครูหน่อยเร็ว อะไรคะ Digital DQ ก็คือ Digital Intelligence Quotient ก็คือเรื่องความฉลาดทางดิจิตอลเอาแจกแจกแจกเร็วเขาจะได้อยู่ต่อไปเดี๋ยวเขาหนีไปแล้วเราไม่มีใครนั่งสักคนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าด้านที่เด่นเนี่ยตัว soft skill มันก็จะเด่นขึ้นไป งั้นคำถามคือว่าแล้ว soft skill เหล่านี้มันโตจากอะไร มันจะโตจาก 1 วิชาที่น้องเลือกเรียน 2 คะแนนในรายวิชาที่น้องเก็บจากการทำกิจกรรม ซึ่งตอนนี้อาจารย์ Gen Ed เกือบ 200 คนถูกพัฒนาถูกอบรม เป็นเด็กดีอยู่แล้วไงคะ แต่ว่าสอนว่าจะพัฒนา soft skill ยังไง แล้วก็ให้ออกมาเป็นคะแนนเป็นเกรด งั้นหมายความว่าอย่างตอนปีหนึ่งเนี่ย สมมุติน้องหลักสูตรใหม่เนี่ยเขาเรียนวิชาบังคับ Gen Ed ทุกตัวนะ มันจะได้ radar chart กลมๆ เพราะถูกดีไซน์ไว้แล้วว่าต้องได้ soft skill ทุกตัว แต่พอตอนปี 2 ขึ้นไป น้องอาจจะไปเลือกเรียนแบบในโมดูลที่น้องอยากเป็น อย่างน้องคนนี้อยากจะไปเป็น self employed เขาก็เลยเลือกเรียนวิชาเช่น professional communication and presentation ต้อง professional เวลา present เวลานำเสนอนะ หรืออาจจะไปเป็น law of entrepreneur ก็คือต้องแบบมีความรู้ของผู้ประกอบการ หรือไปเรียน Digital Storytelling in Journey ก็คือไปเรียนรู้วิธีการออกแบบการเล่าเรื่องทางดิจิตอล เพราะเดี๋ยวนี้มันออกไปทางดิจิตอลหมดแล้วเนาะ หรืออาจจะไปเรียนเรื่องวิชา Fun with Online Business อย่างเงี้ย ก็ไปเลือกเรียนในวิชาที่น้องอยากเรียน แล้วทุกวิชาเหล่านี้เนื่องจากว่ามันตอบโมดูลคือ Self Employ ทุกวิชามันก็เลยเพิ่ม Soft Skill 3 7 แล้วก็ 9 ตามที่ผู้ทรงคุณวุฒิแนะนำ Radar chart น้องก็จะโตตามที่น้องเลือก แต่ทำนองเดียวกันเรียน Gen Ed แค่นี้ไม่พอ มีเลือกเสรีอีก 2 ตัวใช่ป่ะ เลือกเสรีก็แบบรัก Gen Ed มากเลย ลง Gen Ed อีก 2 ตัวแล้วกัน ก็ไปเลือกโมดูลอื่นเพิ่มก็ได้ Soft Skill มันก็จะโตไปในด้าน radar chart ที่มันควรจะเป็น และนี่แหละคือ transcript Soft Skill ที่น้องๆจะได้จาก Gen Ed นะคะ ซึ่งถ้าอยากจะได้ขนมเพิ่มเนาะ หรือว่าถามเพื่อนๆว่าอยากจะรู้ว่าเป็นยังไง บูธ Gen Ed อยู่ที่หอสมุดตรงนี้นะคะ ก็มาดูมาฟังแล้วก็ถามกับพี่ๆในบูธได้ ก็มีขนมนิดๆน้อยๆเนี่ยแจกกันให้กลับไปแล้วก็มาดูว่าเป็นยังไงเนาะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของเรื่องที่เราจะพูดวันนี้ เพราะว่าถ้าเรารู้ว่า soft skill เราจะพัฒนาได้อย่างไร เรารู้ว่าจริงๆแล้วอนาคตเราอยากจะทำอาชีพอะไร เพื่อจะพัฒนา soft skill ให้มันตรง มันก็เลยออกมาเป็นหัวข้อว่า designing your personality เพราะมันคือ personality ที่ติดตัวเราไป ไม่ใช่แค่ transcript ที่เป็น letter grade ที่บอกว่าคุณเรียนแล้วคุณได้เกรดอะไรนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะ มาไวไปไวนะคะ ก็สำหรับการบรรยายวันนี้ก็ขอจบเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ด้วยกันจนถึงเวลานี้นะคะ สวัสดีค่ะ